สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สอง พฤษภาคมนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในเช้าวันนี้เราก็นำข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการลดอัตราเงินสมทบสำหรับผู้ประกันตนทั้งสามมาตรา ไม่ว่าจะเป็นมาตรา สามสิบสาม สามสิบเก้า หรือว่า สี่สิบ นะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยทางครม.มีมติออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ว่าจะมีการลดอัตราเงินสมทบทั้งสามมาตรา เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับผู้ประกันตนแล้วก็นายจ้าง เดี๋ยวเรามาดูที่กลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม ก่อนนะคะ ซึ่งจากเดิมนายจ้างจะจ่ายอยู่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าจ้าง แล้วก็ลูกจ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ รัฐบาลช่วยออก สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ แต่เริ่มตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนี้นะคะมสามสิบสาม นายจ้างจะเหลือจ่ายแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ลูกจ้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นก็หมายความว่าที่เราเคยจ่ายกัน เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เดือนพฤษภาคมนี้จะจ่ายแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ แล้วไม่ใช่แค่เดือนเดียวนะ ทั้งหมดยาวๆเลย สาม เดือนค่ะ ก็คือพฤษภาคม มิถุนายน แล้วก็กรกฎาคม อันนี้สำหรับมาตรา สามสิบสาม นะคะ จ่ายเพียงแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ส่วนสำหรับมาตรา สามสิบเก้า ปกติจะจ่ายอยู่ เก้าเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็จะลดเหลือแค่ หนึ่งจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นก็คือปกติเราจะจ่ายอยู่ที่ สี่ร้อยสามสิบสอง บาท ก็จะเหลือจ่ายแค่ เก้าสิบเอ็ด บาทเท่านั้นนะคะ ยาวๆไปเลย สาม เดือนเช่นเดียวกัน ก็คือเริ่มที่พฤษภาคม มิถุนายน และกรกฎาคม เช่นเดียวกันกับมาตรา สามสิบสาม นะคะ ส่วนมาตรา สี่สิบ อันนี้เขาลดให้ยาวต่อเนื่อง หก เดือนเริ่มตั้งแต่กุมภาพันธ์จนถึงกรกฎาคม หกห้า เพียงแต่ว่าสำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ตรงนี้ ทางราชกิจจาเขายังไม่ประกาศออกมานะคะ ก็เลยทำให้เราต้องจ่ายในอัตราเต็มอัตราเดิมไปก่อน นั่นก็คือแผนที่หนึ่งจ่าย เจ็ดสิบ บาท แผนที่สอง หนึ่งร้อย บาท และแผนที่สาม สามร้อย บาทนะคะ แต่ว่าไม่ต้องกังวลเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถขอคืนส่วนต่างที่เราได้จ่ายไว้ตรงนี้นะคะ ได้คืนทั้งหมดแน่นอน ซึ่งประกันสังคมก็ได้แจ้งมานะคะว่าถูกต่อว่าเยอะมากๆเลย ซึ่งประกันสังคมเขา มีหน้าที่แค่เสนอกฎหมายที่จะลดเงินสมทบให้กับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมก็เสนอไปตามขั้นตอนแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีการประกาศออกมานะคะ ทางประกันสังคมก็เลยยังไม่สามารถที่จะลดอัตราเงินสมทบให้สำหรับกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ก่อนได้ เพราะฉะนั้นถ้าประกาศออกมาเมื่อไหร่ทางประกันสังคมจะรีบแจ้งให้ทราบสำหรับผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะคะ ใครที่จ่ายในราคาเต็มไปแล้วก็สามารถขอคืนได้แน่นอน แต่ยังไม่จำเป็นต้องไปรีบขอคืนตอนนี้นะคะ เนื่องจากว่าเดี๋ยวเรารอก่อนว่าเขาจะประกาศลดอัตราเงินสมทบเมื่อไหร่แล้วเราก็ค่อยไปดูว่าเราจ่ายเต็มมากี่เดือนแล้วค่อยไปขอคืนแบบนี้จะสะดวกกว่าที่เราจะไปขอคืนทีละเดือนทีละเดือนแบบนี้นะคะ แล้วถ้าเราไปตอนนี้ก็ยังไม่ได้เงินคืนอยู่ดี เพราะว่าราชกิจจายังไม่ประกาศออกมา แต่ถามว่าลดไหม ลดแน่นอนนะคะ ต่อเนื่องยาวๆกันไปเลย หก เดือนค่ะ และอีกหนึ่งข่าวดีนะคะ ที่เราจะไม่แจ้งให้กับผู้ประกันตนทราบไม่ได้เลยนะคะ เรื่องนี้ผู้ประกันตนทุกคนควรรู้เลยนะคะ ว่าตอนนี้ราชกิจจาได้มีการประกาศหลักเกณฑ์วิธีการระยะเวลาและอัตราการจ่ายเงินกรณีชราภาพออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นั่นก็คือตอนนี้มีการออกกฎหมายรับประกันบำนาญ หกสิบ เดือน ซึ่งแต่ก่อนนี้เนี่ยถ้าคนที่รับบำนาญเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง รับไปแล้วเกิดเสียชีวิตก่อนทายาทจะได้รับต่ออีกแค่ สิบ เดือนเท่านั้น แต่ตอนนี้นะคะทางสำนักงานประกันสังคมก็มีการผลักดันกฎหมายเพื่อที่จะขยายให้มีการคุ้มครองบำนาญ หกสิบ เดือน ซึ่งตอนนี้สำเร็จเรียบร้อยแล้ว ราชกิจจาประกาศออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมีผลเริ่มต้นได้เลย เพราะฉะนั้นใครที่เกิดว่ารับเป็นบำนาญชราภาพไปเรียบร้อย แต่ว่าเสียชีวิตก่อน อาจจะเสียชีวิตในเดือนที่หนึ่ง เดือนที่สอง เดือนที่สาม ยังไม่ครบ หกสิบ เดือนนะคะ แล้วเสียชีวิตผู้ประกันตนก็จะได้รับต่อยาวๆไปจนถึง หกสิบ เดือนเลยนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนมากๆ ถึงแม้ว่าเราจะเสียชีวิตทายาทของเราก็ยังได้รับเงินบำนาญชราภาพตรงนี้ต่อเนื่องกันไปอีกนะคะ พูดง่ายๆก็คือว่าสมมุติว่าเราลาออกรับบำนาญชราภาพแล้ว แต่ว่าเรารับไปเพียง สาม เดือนเราเกิดเสียชีวิต ถ้าเป็นปกติเนี่ยทายาทก็จะได้รับต่ออีก เจ็ด เดือนรวมเป็น สิบ เดือน แต่ตอนนี้ไม่ใช่อย่างนั้นแล้วนะคะ ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเรารับบำนาญชราภาพมา สาม เดือน แล้วเราเสียชีวิต ทายาทจะได้รับต่ออีก ห้าสิบเจ็ด เดือน รวมแล้ว หกสิบ เดือน ซึ่งมากกว่าเดิมเยอะมากๆจากเดิม สิบ เท่าตอนนี้ได้เพิ่มเป็น หกสิบ เท่านะคะ หรือถ้าเรียกง่ายๆก็คือเดิมรับได้สูงสุด สิบ เดือน แต่ตอนนี้ทายาทรับต่อได้เลยจนถึง หกสิบ เดือนนั่นเอง ตรงนี้นี่เป็นข่าวดีมากๆนะคะ จึงอยากจะนำมาแจ้งให้กับพี่น้องผู้ประกันตนทุกท่านได้รับทราบค่ะ ถ้าหากใครมีข้อสงสัยอะไรคอมเมนต์สอบถามไว้ใต้คลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ